สวัสดีครับ เอฟ ซี Konhukhuay paruay นะครับผมอ่าวันนี้ ผมก็มีสูตร สิบหน่วยบนสองสูตร มาฝาก เพื่อนๆนะครับ เป็นสิบหน่วยบนหวยรัฐบาลไทยนะครับผมประจำวันที่สิบหกเดือนเก้านะครับ มาดูสูตรแรกก่อนเลยนะครับคิดยังไงก็ นำรางวัลที่หนึ่งมาตั้งกับรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างนะครับ สูตรแรกใช้ หลักหมื่นบวกด้วย หลักสิบบน แค่นั้นครับ ได้เท่าไหร่ก็มาเดินทีละสเต็ปสาม ตัวครับอย่างนี้หกบวกศูนย์ หกบวกศูนย์ก็ได้หกเจ็ดแปดโอเคนะครับสูตรที่สอง ใช้หลักหมื่น บวกด้วย หลักสิบบนแล้วก็หลักหน่วยบน แล้วมาบวกสิบล่าง แล้วก็หน่วยล่างแล้วก็บวกสองคงที่อีกทีนึงนะครับสองคงที่นะครับผม หกบวกศูนย์ได้หกบวกเจ็ดเป็นสาม สามบวกเก้าเป็นหนึ่งหนึ่งบวกสองเป็นสาม นี่ไม่ใช่ดิหก บวกศูนย์ได้ศูนย์ หกบวกเจ็ดเป็นสาม สามบวกเก้าเออเป็นสองสองบวกสองเป็นสี่ อ่า สี่แล้วก็บวกสองคงที่ได้หกเจ็ดแปดอ๋ออะไรเนี่ยประมาณนี้ก็ได้หกเจ็ดแปดนะครับสูตรที่สอง หกเจ็ดแปดก็ชนกันที่หกเจ็ดแปดนะผล ผลออกมา สิบหน่วยของเราออกอะไรครับนี่สี่หนึ่งเจ็ด ก็เข้าไปที่เลขเจ็ดใช่ไหมครับเออ เลขเจ็ดเข้าไปครับเข้าไปที่เลขเจ็ดหลักหน่วยนะครับสูตร อ่ามาดูงวดถัดมานะครับนี่ก็ ที่ออกสี่หนึ่งเจ็ดเราทำผลลัพธ์สูตรแรกนี่ครับแปดบวกหนึ่งก็ได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับสูตรที่สอง แปดบวกหนึ่งบวกเจ็ด บวกหกบวกหนึ่งบวกสอง แปดเก้าหกสอง สามสี่ห้าได้ห้าหกเจ็ดโอเคห้าหกเจ็ด สองสูตรนี้ไม่ชนนะครับไม่ชนก็จับคู่ได้เลยครับห้าเก้าห้าหกห้าศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์หก ศูนย์เจ็ด นะเก้าห้าเก้าหกก็เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับผลออกมา ออกสี่ศูนย์ห้าครับสี่ศูนย์ห้าครับสามตัวบนของเรา ก็เข้าไปที่ศูนย์ห้า อ่าทั้งสิบหน่วยแล้วครับเนี่ย ตรงๆเลยครับ อ่างวดนี้ งวดนี้บวกได้อ่าสูตรแรกได้สอง สาม สี่นะครับผมจะไปเร็วนิดนึงนะครับ สูตรที่สองได้ อะไรครับ สองบวกศูนย์เป็นเจ็ด สอง ห้าบวกสองอีกทีหนึ่งก็เป็นเจ็ดแปดเก้า อ่าไม่ชนอีกแล้วครับนี่ สองสามสี่กับเจ็ดแปดเก้าจับคู่ได้ ผลออกมา ห้าเก้าสี่อ่าสี่เก้าเก้าสี่นะครับสองตัวนี้ อ่าสิบหน่วยใช่ไหมครับนี่เข้าไปที่เก้ากับสี่ โอเค อ่ามาดูงวดถัดมา สามบวกเก้าได้สองสามสี่แล้วก็ สามบวกเก้าบวกสี่บวกหนึ่งบวกสี่บวกสอง เป็นสอง หก เจ็ด เอ็ด หนึ่งบวกสองเป็นสามสี่ห้าอ่าสามสี่ห้าผลออกมาอะไรครับ สามสามหนึ่งห้าแปดสามอ่าขอเลื่อนนิดนึงนะครับ ห้าแปดสาม สองสูตรนี้ชนไหมชนกันที่ สามกับสี่ สามกับสี่นะครับอ่าก็มาที่เลขสามนะครับหลักหน่วยนะครับ เลขสามครับ เลขสามครับ นี่ครับ อ่ามาดู งวดถัดมาครับ งวดถัดมา อ่ะสามบวกแปดได้หนึ่งสองสามแล้วก็สูตรที่สอง สามบวก แปด หนึ่งสามเป็นสี่แปด สิบสิบสองได้สองสามสี่ครับ สองสูตรนี้ก็ชนกัน ชนกันที่เลขสอง กับเลขสามนะครับเลขสองกับเลขสาม ผลออกมาก็คืองวดล่าสุดนะครับเพื่อนๆเก้าสองเก้าสามสามสอง สามสามสอง โอ้โห นี่ครับ ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับสามสามสองครับ เข้า เข้าทั้งหลักร้อยด้วยครับอ่าแต่สิบหน่วยเราเราหาสิบหน่วยนะครับสี่สูตรนี้ อ่าก็เข้าไปที่สามสองสองตัวนะครับเนี่ย เด่นสองกับเด่นสามก็เข้าไป ที่สามสองเลยครับ เออ หมดที่ผ่านมาผมก็เน้น ชอบสามอยู่นะครับ สามกับสองแต่ว่าจับคู่ให้ไม่ถูก อ่า ได้สามสองนะครับ งวดนี้อ่ามาดูงวดใหม่งวดที่จะถึงนี้แล้วครับวันที่สิบหกกันยานะครับผม สูตรก็นี่เลย หลักหมื่นสองบวกด้วยหลักสิบก็คือสาม สองบวกสามได้ห้าหกเจ็ดนะ สูตรที่สอง สอง บวก หลักสิบก็คือสาม แล้วก็หลักหน่วยก็คือสอง หลักสิบล่างก็คือแปดหลัก หน่วยล่างก็คือสามนะครับอ้าวเหมือนเดิมครับ สองบวกสามห้าหกเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นห้าห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกสองได้ศูนย์ หนึ่ง สอง อ้าวลูกวันนี้ เพื่อนๆดูครับ เลขไม่ชนนะ โอเคนะครับ สองสูตรนี้เลขไม่ชนกันครับ เมื่อมันไม่ชนกันเราก็มาจับคู่ได้เลยนะ ซึ่งสองสูตรนี้มันเดินยาวมากเลยนะครับเพื่อนๆก็ลองไปทำดูแคปหน้าจอแล้วก็ลองไปทำดูนะ สิบหน่วยบน สองสูตรของผมเนี่ยสูตรแรกกับสูตรที่สองนะครับ นะผมก็ใช้ประจำครับ ใช้มา แต่เสียดายคือ จับคู่ไม่ถูกนี่แหละครับหาสูตรมา ใส่ทีนึงบางทีผมก็ตัดตัวที่เข้าออกโอ้ อ่ะวันนี้เอาใหม่ครับ ก็จะได้นี่ครับ อ้าวให้ดูก่อนเลย เพื่อนลองไปพิจารณาดูนะครับผมใครได้ เอ่อ สูตรไหนเด็ดสูตรไหนดีก็ลอง เม้น มา ดูกันหน่อยนะครับหลักสิบ หลักหน่วยใครได้ตัวไหน นะก็มี เอฟ ซี บางท่านนะครับเม้นมานี่เข้าหลายคนอยู่นะครับผม หกศูนย์หก หนึ่ง หกสองคือใครชอบตัวไหนเนี่ยใน บรรดาเก้าชุดนี้ก็ลอง ลองเม้นมา เออเพื่อจะได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับผม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองอ่ะมีแค่นี้นะครับ สองตัวบน สองตัวบนงวดนี้นะครับ ก็มีห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองหกศูนย์หกหนึ่งหกสอง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เพื่อนๆคิดว่าไงครับน่าสนไหมครับเออ ก็หา สูตรตัวเด่นมา หาสูตรตัวเด่นมาตัดก็แล้วกันครับผม ตอนนี้ก็ลอง พิจารณาดูดูกันก่อนนะครับว่าตัวไหนจะเด่นนะ ในบรรดาเก้าชุดนี้นะครับ สองตัวบน อ่าเดี๋ยวสูตรต่อไปผมจะหาตัวเด่นมาให้อีกนะครับผม ผมก็ลองคิดไว้แล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่ได้นำมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ วันนี้ก็ฝาก เก้า ชุดไปให้พิจารณาดูกันก่อนนะครับ อ่าก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามทุกคนนะครับเฮงๆปังๆร่ำรวยทุกคนนะครับงวดนี้ เราต้องเอาคืนแล้วนะครับผมเอาคืนรัฐบาลนะครับ เพราะรัฐบาลนี่งวดที่ผ่านมาเล่นเอาตัวเก่ามาออก แล้วก็ออกเลขที่โอ้โห เข็มขัดสั้นครับ คาดไม่ถึงครับอ่า สวัสดีทุกคนนะครับผม สบายดีครับ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll